สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องเข้ามาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องสำหรับคอกนี่นะครับผมเพิ่นว่ามีงัวทองอยู่หลายโตครับพี่น้อง เพิ่นทำทองให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ FC ผู้อยากจะเลี้ยงงัวโดยเฉพาะมือใหม่เด้อพี่น้อง หรือมือเก่าก็ตามครับพี่น้องที่อยากจะได้งัวทองไปเลี้ยงบ่อยากเสียเวลาจับสัตว์ หรือว่าเรียกหมอมาผสมนะครับผมกว่าจะผสมติดก็ใส่เวลานานพอสมควร มื้อนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มอยากจะมาแนะนำแล้วก็พาพี่พน้องมาทำความรู้จักครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมเพิ่นว่ามีงัวทองสิเปิดราคาเดี๋ยวผมก็เลยมาฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นแล้ว มาอยู่คอกใดฟาร์มใดฝากติดตามเรื่องราวในคลิปนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายมาจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังนะครับคุณพ่อ
ผมอดุลครับอยู่บ้านสวนยายแดงฟาร์มครับ
พี่ ครับผมพี่อดุลนะครับเนาะหรือคุณพ่ออดุลนะครับผมบ้านสวนยายแดงฟาร์มนะครับเนาะนะครับอยู่บ้านใดครับฟาร์ม
ครับ ฟาร์มอยู่บ้านเต่าไหครับหมู่4ครับตำบลลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
บ้านเตาไหตำบลลุบ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนะครับขันจากมาขอคุณพ่อนะครับผมมาง่ายๆนะครับก็คือปักมาโลตัสกาฬสินธุ์เนาะนะครับพ่อออกไปรับไกลบ่ครับจากโลตัสเขามา
ประมาณกิโลกว่านี่แหละครับ
กิโลกว่าๆจากหลังโลตัสเขามาเนาะ
ครับ
นะครับหรือไผมาบ่ถือบ่แน่ใจบางหอดจากโลตัสโทรหาให้คุณพ่อเพิ่นไปรับเขามาก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็พ่อ
เบอร์โทรฟาร์มครับ099
099
839
839
8836ครับ
8836เด้อครับพี่น้องนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่นะครับเนาะ
เบอร์ไล่อีกคนละเบอร์ครับ
เอาเบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
089
089
895
895
5027
5027ครับพี่น้อง
ครับนี่คือเบอร์ไล่ครับ
เบอร์ไลน์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมสำหรับ FC ผู้อยากจะนะครับผมได้งวดไปเลี้ยงมื้อนี้ภาพเบิ่งทุกโตครับพี่น้องเอาจากตัวใดไปก่อนครับพ่อบาดนี้
เอาจากมาตรผลก้อนกันเลยครับ
เอาตัวไก่ก่อนนะพ่อเนาะนะครับผมแต่ละตัวอยู่นี่มีแต่เด็ดๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
จะมาเหมามายบจะเอาจะกี่ตัวก็ได้มื้อนี้8ตัวให้เบิ่งแต่ละตัวรายละเอียดชอบตัวใดจังโทรมาพูดคุยกับคุณพ่อเพิ่นเอานะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกตัวนี้เป็นท้องสาวหรือท้องที่ใดครับพ่อ
ลูกสองในท้องนะครับ
สองค่าท้องเนาะ
ครับ
ส่วนสูงแม่นี่ร้อยเท่าไหร่พ่อ
140นี่แหละครับ
140บวกนะครับสองค่าท้องจักเดือนละพ่อในท้องบัดนี้
ครับ 8 เดือนครับ8กว่าแล้วครับ
8 เดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับเอาไปเลี้ยงค่าเดียวได้กินน้องงัวเราพี่น้อง
ครับ
กับพอใดในท้องบัดนี้
วีโก้ครับวีโก้2 ล้าน
วีโก้2 ล้านนะครับร่วมเพศหรือแยกเพศพ่อ
ครับ แยกเพศครับ
แยกเพศ 75% เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมตัวนี้วีโก้2ล้านนะพี่น้องในท้องเพิ่นแม่นี่มีตำหนิหม่องไหนบ่พ่อ
บ่ครับ
บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับส่วนสูงประกันให้เพิ่นร้อยเท่าไหร่พ่อ
140ขึ้นแล้วครับ
140นะครับผมเอานะครับ140บวกขึ้นไปฮอด145แล้วพี่น้อง ท้องจักเดือนก็พ่อ
ท้อง8 เดือนกว่าแล้วครับ
8 เดือนครับพี่น้องแม่นี่นะครับเอามาเอางัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องมานี่ กระซิบราคาในพ่อแม่ที่แรกให้พี่น้องเฮาได้ปันไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์หลายปานใดครับพ่อ
เปิดไว้บ่แพงหรอกครับ55,000ครับ
55,000ครับพี่น้องนะครับฟังเอาผิดนะพี่น้อง50,000กับอีก5,000ได้งัวทองไปเลี้ยงเลี้ยวรับประกันทองให้พร้อมพี่น้องนะครับผมเอาแบบนี้เสียแบบไหนล่ะพี่น้องนะครับคุ้มขนาดนี้ทอง2นะครับพี่น้องทองวิโก้2ล้านแยกเพศ 75% ครับพี่น้องนะครับแม่ที่แรกนะครับเอาต่อไปแม่ที่2ขยับใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกแม่นี่ผมว่ามี145ถึง150ครับพี่น้องแม่นี่
ครับร้อย ครับ
นะครับ
ประมาณ147นี่นะครับแม่นี่
147บวกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ทองที่ใดค่าทองพ่อ
ท้องแรกครับ
สาวทองแรกเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมกับพอได้พ่อในทองบัดนี้
วีโก้กันครับ
อันนี้ก็วิโก้2ล้านเนาะพ่อเนาะตัวนี้ออกกระทบปลายหูเพียงปากพอดีครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมจักเดือนนะพ่อในทองเพิ่น
8 เดือนครับ
8 เดือนด้วยกันครับพี่น้องนะครับอุ้ยกระสุดคุ้มครับพี่น้องงวด8 เดือนเลี้ยงอีกประมาณเดือนกว่าๆนะพ่อเนาะ
แม่นครับประมาณกลางเดือนมีนานี่นะครับขอด
ก็คลอดแล้ว เอาตัวนี้ตำนี้บ่มีนะพ่อเนาะ
ครับมียุบหูบาดหน่อยๆครับ
เอานะครับ
หูฉีกหน่อยๆนะครับ
ปลายหูฉีกครับพี่น้องเอาน่ะเห็นบ่ครับปลายหูนิดเดียวครับพี่น้องปลายหูฉีกนิดเดียวนะครับเอาหมออื่นบ่มีนะครับไทยใหญ่กว้างโบดนะครับพี่น้องแม่ที่2นี่ก็แดงโบดครับพี่น้องหางเง่าจนหอดเล็บน้อยพุ่นละพี่น้องคอขาสั่นดีนะครับคอขาทรงพลัง
หน่อยๆนะครับ ครับนิดเดียวครับ
นะครับผมเอาเล่าลางกับง่ามครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นชีดนะครับเอาตัวนี้ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับพ่อ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่75,000ครับ
75,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับต่อได้ครับ
เอา75,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องแม่นี่ทองวิโก้2ล้านแยกเพศ
ครับ
75% 8 เดือนครับพี่น้องเอาตัวที่แรกกระทอง8 เดือนคือกันครับพี่น้องมักแบบไหนทักหาคุณพ่อเพิ่นได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้คุณพ่อเพิ่นว่าบ่ได้เล่น Facebook ต้องขออภัย FC หลายที่บ่มี Facebook ให้เด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นไปสมัครสักก่อนนะครับ เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนะครับเปิดงัวทองแบบแบ่งกันไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับทองแก่ขนาดนี้บางคนบอกว่าอยากจะเก็บไว้บังลูกนะครับผมแต่คุณพ่อเพิ่นก็ถือว่าใจดีอยากให้ FC ผู้มือใหม่อยากได้งัวไปเลี้ยงได้ของดีน้ำเพิ่นไปเลี้ยงครับผมเอาต่อไปตัวที่3เป็นเท่าโบด นะครับผมเท่าโบด140
140บวกกันนะครับ
เกือบพอ145ผมเบิ่งโดยสายตานะครับผม
ครับ
ทองที่ไหนค่าทองพ่อบัดนี้
ท้องแรกครับ
แลกค่าทองเลยนะพ่อเนาะนะครับมักโบดเต็มใบครับพี่น้องแม่นี่โบดเข้มเลย งัวคุณพ่ออยู่นี่เชื่องทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ ทองก็พอได้อยู่พ่อตัวนี้
วีโก้ครับ
อันนี้ก็วิโก้2ล้านคือกัน
แม่นครับ
นะครับผมแยกเพศแล้วพ่อ
แยกเพศครับแยกเพศเบิร์ดครับอยู่นี่
เอาตัวนี้ก็ทองแยกเพศนะครับอยู่นี่เพิ่นพ่อเพิ่นว่าใส่แยกเพศเบิดนะครับผมไฮเฟอร์พัท 75% จักเดือนละพ่อในท้อง
ตัวนี้ก็8กันครับ
เอาตัวนี้กับ8 เดือนครับพี่น้องนะครับผม ครับพี่น้องนะครับผมเฮ็ดจังไดพ่อจังไห้ท้องพร้อมๆกันจังซี่ ได้8 เดือนซ้ำๆกันจังซี่นะครับมีวิธีเฮ็ดจังไดพ่อให้มันได้ท้องพร้อมๆกันจังซี่
การบ่รู้กันครับมันจังไดมันธรรมศาสตร์นี่มันก็ขึ้นพร้อมกัน
มันก็ขึ้นไล่ๆเรียกันเลยนะพ่อเนาะ
แม่นครับ ไล่กันครับ
ขึ้นไล่ๆเรียกัน ตัวนี้ก็อยู่นี่ตัวท้องมาได้พ่ออัลตราซาวด์หรือแบบไหน
ตาเศร้าครับ
ตรวจอัลตราซาวด์เนาะพ่อเนาะอยู่นี่ตรวจอัลตราซาวด์ทุกตัวด้วยครับพี่น้องนะครับหลายท่านว่านะครับจักเดือนจักเดือนนะครับผมไผบ่แน่ใจให้ตรวจซ้ำได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ตรวจซ้ำเลยครับ
มาหอดคออื่นหมอมาตรวจให้ก็ได้
แม่นครับ
นะครับผู้บ่แน่ใจฟังราคาในพ่อแม่นี่เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้50,000ครับ
50,000ฟังบ่ผิดครับพี่น้อง50,000ได้พี่น้องตัวนี้ทองวิโก้2 ล้าน8 เดือน50,000ครับพี่น้อง นะครับผมเอาโทษก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องแบบนี้ผมบอกเลยว่าโดนสิพ่อเทียเอางวดทอง8 เดือนมาเปิดราคานี่นะพี่น้องนะครับจังน้อยก็ตกลูกออกมาแล้วนะครับเป็นกำไรแน่นอนนะครับเอาตัวต่อไปนะครับตัวนี้กับแม่แดงคือกัน
แม่แดงครับ
140บวกคือกันครับพี่น้องนะครับ
140 บวกครับ
เอาตัวนี้ออกกระทบปลายหูเพียงปากพอดี ท้องที่ใดพ่อตัวนี้
ตัวนี้ท้องสองครับ
ท้องสองนะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวมีผลงานในเบิ้งอยู่ครับตัวนี้สองตัวนี้ผลงานอยู่ทางพุ่นครับ
เอา มีลูกทางฟังพุ่นเนาะนะครับผมลูกก็ให้ลูกจังไหนพ่อตัวนี้ถ้าพ่อมอง
แมนครับ ให้ลูกดีครับครับแดงเข้ม
แดงเข้ม เอาแดงเข้ม นะครับอันนี้กระทองวิโก้2
นะ
ล้านแยกเพศ
บอครับตัวนี้ KF31 ครับ
อันนี้ทอง KF31 นะพ่อเนาะ
แมนครับ
KF31 แยกเพศนะพ่อ
ก็ได้แยกเพศครับได้2 เดือน2
เอา KF31
เดือนก็กว่าครับตัวนี้
นะครับแยกเพศ2 เดือนกว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ทอง2 เดือนกว่าๆตรวจทองเรียบร้อยนะครับล่ำเย้าหนาลึกครับพี่น้องเปิดไว้จักบาทพ่อแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่65,000ครับ
65,000นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาโนมีติงประมาณจักปลายหัวเด็กก้อยนะพ่อเด้อนะครับผม
ครับครับ
เอาเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ระหว่าง นะครับเอาสองงามไปก่อนซ้ำๆปลายนิ้วก้อยเด็กน้อยครับว่าไม่นิ้วก้อยผมหรอกนะครับผมตัวนี้ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หมองอื่นนะครับผมตามที่ผมแจ้งไปมีหมองเดียวด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมเอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะพ่อแม่นี่เปิดไว้
65,000ครับ
65ครับพี่น้องนะครับเอาผ่านมาแล้ว4โตครับพี่น้องให้เบิ้งเทียบกันมักตัวใดส่วนสูงกันไล่ๆเลี่ยกันครับพี่น้องผมว่ามี140บวกขึ้นไปทุกโต45 47ครับพี่น้องไล่ผ่านมา4โตแล้วเอาต่อไป4โตต่อจากนี้ไปกับเบื้องรายละเอียดต่อครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมตัวต่อไปนี่น่าจะเป็นทองได้พ่อนี่
ท้องสองได้ท้องกันครับ
ทองสองคือกันเนาะอันนี้ก็140ได้ง่ายได้ยากคือกันครับพี่น้องไปหา145จักเดือนพอในทองเพื่อนแม่นี่
ครับ ตอนนี้แม่นี่ครับ8 เดือนครับ
อันนี้ก็ทอง8 เดือนนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอาทอง8 เดือนนะพี่น้อง
7 เดือนกว่าจะเข้า8เลยครับ
นะครับ7กว่าๆจะเข้า8 นะครับตัวนี้ก็พอได้พ่อ
ครับ วีโก้ครับ
วีโก้2 ล้านแยกเพศนะครับ เอาตำนี้มีหมองใดพ่อแม่นี่
บอครับ
เอาบ่มีเนาะนะครับให้ลูกเป็นไดพ่อแม่นี่
ให้ลูกดีกันครับนี่
เอานะครับลูกสีแดงเข้มเลยเนาะพ่อเนาะ
สีแดงเข้มครับลูกแรกเป็น
ติดโบสนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นกับโบสดีนะครับแม่นี่
ลูกแรกเนี่ยเป็นของซีไว้ครับ
เอาลูกสาวอยู่ฟังพุ่นเป็นลูกซีบ้าน096เนาะ
แมน แมนครับ
นะครับผมเอานะครับผลงานมีครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามช่วงท้ายคลิปเราผมพาไปเบิ่งผลงานลูกเพิ่นนะครับหลายไปในพ่อตัวนี้เปิดไว้
เปิดด้วยอยู่65,000กันครับ
อันนี้ก็65,000คือกันครับพี่น้องนะครับผม65,000ประกันท้องนะครับตัวนี้ออก นะครับลูกกระทบครับพี่น้องติดกระทบปลายหูก็จะเพียงปากพอดีนะครับได้ใหญ่ได้เง่านะครับตัวนี้65,000ต่อรองได้ นะครับอยู่นี่หารถส่งได้อยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมเอาอยู่ไกลอยู่ไกลจังพูดโทรมาขุดมาคุยส่งหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มแน่นอนครับพี่น้องตัวต่อไปนะครับผมเอาตัวนี้เป็นท้องที่ไหนครับพ่อ
ท้องแรกครับ
นะครับตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะพ่อเนาะ สาวท้องแรกนะครับเครื่องอมดำแดงเด้อพี่น้องส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
140บวกกันแหละครับ
เอานะครับ40บวกขึ้นไปครับพี่น้องนะครับผมสังเกตเบิ้งว่าถูกตัวคุณพ่อเพิ่นจะเว้า140ต่ำไว้ก่อนเลยพี่น้องแต่ผมว่าวัดกันอีหลีผมว่ามี ดัน145แน่นอนครับพี่น้องนะครับผม จักเดือนละพอในท้องเพิ่น
8ครับ
8 เดือนด้วยกันครับพี่น้องแม่นี่ท้อง8
แม่นครับ
เดือนนะครับกับพ่อได้พ่อ
วีโก้ครับ
วีโก้2 ล้านนะครับของโชคนิรมิตฟาร์มด้วยครับพี่น้องแยกเพศให้เฟอร์พัด 75% ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นหัวโลนธรรมชาติหรือคุดเขาพ่อ
หล่นธรรมชาติครับ
โลนธรรมชาติเนาะพ่อเนาะอันนี้ได้สาวทองแรกนะพี่น้องไผมักสาวทองแรกตัวนี้ก็จะออกเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกบ้านเฮานะครับเครื่องอมดำแดงตำหนิบ่มีเปิดไลฟ์ไปนะครับพ่อแม่นี่
เปิดไว้อยู่70,000ครับ
70,000ถ้วนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบ่แม่นราคาสุดท้ายเด้อพี่น้องราคานี่ห้องไว้ให้พี่ให้น้องมาต่อเอาครับพี่น้องมาต่อรองเอามาบ่ยากปักหมุดมานะครับหน้าโลตัสเอ้ยหลังโลตัสนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับผมมาฮอดโทรหาคุณพ่อเพิ่นให้เพิ่นมารับปากซอยเขามาในฟาร์มก็ได้มาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องแต่ไผบ่มีเวลามานะครับผมให้โทรมาพูดมาคุยเอาทางช่องทางเบอร์โทรเราก็ไล่อยู่ใต้คลิปครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้อาจจะเขาดอจังน้อยนะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ลูกสองในท้องครับ
นะครับตัวนี้ สองค่าทอง
ครับ
จักเดือนละพ่อ
8 เดือนนะครับ
8 เดือน
ครับ
นะครับตัวนี้2ค่าทอง8 เดือนตัวนี้เป็นตัวที่7ด้วยครับพี่น้องตัวที่7นะครับส่วนสูงกับมี140บวกนะพ่อเนาะ
ครับ140 บวกครับ
นะครับผมเอาตำนี้คือปลายหูฉีกนะพ่อ
ครับ
เอาปลายหูฉีกเห็นอยู่นะพี่น้องเนาะก็ฉีกอยู่ประมาณนะครับเกือบเกือบขอมือผมนี่แหละพี่น้องนะครับกับพ่อได้พ่อ
วีโก้ครับ
วีโก้2 ล้านนะครับ8 เดือนนะพ่อเนาะ
8 เดือนครับ
เอาประกันทองให้8 เดือนเปิดรับได้พ่อแม่นี่
เปิดไว้อยู่ 55,000ครับ
55,000ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่55,000ทอง8
ครับต่อรองเลยครับ
เดือน อุ้ยกับพี่น้องมายกไปสี่หาโตไปเลี้ยงอีกเดือนกว่าๆสิมีงัวหน่อยคลอดออกมานี่คันเอาเบิดนี่นะครับผมคลอดออกมามีงัวหน่อย8 โตครับพี่น้องนะครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองครับนี่
เอานะครับซื้อดึงได้สองกับเอาตรงคืองัวทอง8 เดือนเด้อพี่น้องนะครับ8 เดือนนะครับอย่าลืมนะครับผม8 เดือนเลี้ยงอีกเดือนพี่น้องก็เห็นงัวหน่อยแล้วนะครับสีภูสีแม่เอาไปรุ่นเอานะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับเอาต่อไปโตสุดท้ายครับพี่น้อง
ใส่แยกเพศครับมีโอกาสแม่อยู่ 70% นะครับ
75% หุ่นละพ่อนะครับไฮเฟอร์พัดนะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับเอาตัวนี้ลูกผสมบรามันหูสันโบดเต็มใบครับพี่น้องกำไลขาดำคอขาดำตัวนี้ส่วนสูง145โดยประมาณ
75% ครับ
จักเดือนละพ่อในท้องเพิ่น
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมเอาตัวนี้ท้อง4 เดือนประกันท้องให้ท้องที่
ท้องสามในท้องครับ
สามค่าทองนะพ่อเนาะสามค่าทองตัวนี้ นะครับตอนนี้บี้มังไดพ่อแม่นี่
บ่มีครับตัวนี้
เอานะครับขนแซมไทยดำครับพี่น้องนะครับบ้านเฮาเอิ้นโบดนะครับแทบจะเต็มใบปลายสะดือกับสีดำบ้านเฮาว่างัวโบดเบิ่งหม่องใดเนี่ย กำไลขาดำครับพี่น้องคลิปหูครับขอบหูสีดำปากดำนะครับขอบตาดำนะครับแล้วก็ขนแซมไทยนะครับทางไทยดำนะครับนะครับเครื่องเพศดำครับพี่น้องนะครับขันยังไงโบดเต็มก็นี่ก็ต้องนมดำหอบได้นะพ่อเนาะ
นมดำ
นะครับอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ดำมันใดนะครับผมสำหรับผู้มักงัวโบดมันดีหม่องใดพ่องัวโบดเอาสำหรับมุมมองของพ่อ
มันก็ให้ลูกออกมาครับก็ลูกแดง
ก็คือใส่พอได้ก็แทบจะออกพอไปหลายเลยเนาะ
แมนครับ
นะครับผมก็สิใช้ว่าคุ้มทนความต้องการของพี่น้องบ้านเฮามักงัวโบดหลายท่านว่าดำแดงก็ได้ดอกเอาแดงคือกันอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบครับพี่น้องเอาฟังราคาในตัวสุดท้ายวันนี้พ่อเปิดไว้
เปิดสุดท้ายนี้เปิดไว้อยู่50,000ครับ
50,000ถ้วนมาพ่อตัวนี้นะครับผมเอาทองครับพอ
50,000ครับ วีโก้ครับ
วีโก้2 ล้านนะครับผมอันนี้เพิ่นปูพรมวีโก้แทบจะเบิดครับพี่น้องสงสัยเพิ่นจะเหมาน้ำเชื่อว่าเป็นชุดแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นใส่เต็มเลยคุณพ่อเพิ่นว่าจังได้ก็เอามาแล้วนะครับมักวีโก้เพิ่นว่าเอามาเบิดชุดใส่ให้เบิดทุกโตเลยนะครับสำหรับผู้พี่น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับผมมีความเครียดความกังวลงัวผสมติดยากบ่ท้องมาเอางัวท้องครับงัวมือใหม่นะครับผมเงินเสียไปเลี้ยงข้าวเดียวอีกเดือนกว่าพี่น้องได้งัวน้อยยาน้ำก้นได้กินน้องงัวแล้วพี่น้องมาเอานะคุณพ่อเพิ่นทั้ง3 4ตัวถึง8ตัวไปเลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับขันงบประมาณถึงนะครับสนใจทักทายคุณพ่อเบอร์โทรไปได้ก็พ่อ
เบอร์โทร 099
099 839
836ครับ
เอานะครับผมอีกรอบนึงนะพ่อ
099
ครับผม
839 8836ครับ
ครับ เบอร์ไลน์เดี๋ยว
เบอร์ไลน์กับ 089 895 5027ครับ
ครับ เอานะครับผมโทรมาหาคุณพ่อสุวรรณได้ก็พ่อ
เพราะอดุลครับ
พ่ออดุลฟาร์มอยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านสวนยายแดงฟาร์มครับ
ครับผมหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านยังพ่อ
บ้านเต่าไหครับ
บ้านเตาไหตำบลลุบนะครับ
ตำบล อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมถ่ายคลิปผมที่พาพี่พาน้องเข้าไป อัปเดตนะครับพันธุกรรมอยู่ในของในฟาร์มของคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงที่เด็ดคือกันไผมักลูกผสมสวยๆเลือดร้อยนะครับผมคุณพ่อเพิ่นว่ากลุ่มนั้นเนี่ยยังบ่ทันได้เปิดนะครับเปิดแบ่งแม่ท้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้แต่ว่าถ่ายคลิปเดี๋ยวผมบาว่าที่ภาพเบิ่งพันธุกรรมน้ำคอก
KF
น้ำคุณพ่อเพิ่นเบิ่ง
31 ก็มีครับแต่ว่าท่านได้เปิด
อ๋อ
มันม่านท่านไหนใหญ่
เอาตัวนี้ท้องไม่ได้แก้วพ่อ
ครับท้องตัวละ2-3
นะครับ
เดือน
ตัวละ2 เดือน 3 เดือนผู้ใดนะครับผมยังไม่ได้ถือใจจังมาเลือกเอาอยู่ในนี่ท้อง2 เดือน 3 เดือนอีกหลายตัวครับพี่น้อง
ครับ
น้ำคุณพ่อเพิ่นนะครับผมท้อง
KF เป็น
31ก็มีเนาะ
นั่นนี่ครับ
เอา2 ถึง 3 เดือนครับพี่น้องพ่อเพิ่นว่านะครับผมเอาทองแก้ก็นี่ให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงว่าต้องดูแลโดนค่าเดียวกับคลอดเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งพันธุกรรมดีๆของพ่อเพิ่นในคอกมีทั้งเลือดร้อยแล้วก็ ลูกผสมก็เอฟงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเอาครับผมเมื่อกี้เปิดงัวทอง8ตัวครับพี่น้องนะครับบัดนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งพันธุกรรมดีๆนะครับของคอกของฟาร์มของนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับมื้อนี้มีทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับให้เบิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่เพิ่นมีทั้งเกรดลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยพัฒนาทั้งสองแบบครับพี่น้องเป็นอเมริกันบราห์มันนะครับผม เอานะครับแต่ละโตอยู่นี่เดี๋ยวผมไล่มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นเป็นคนแนะนำสายพันธุกรรมนะครับผมคุณพ่อเพิ่นว่าบ่ค่อยแม่นปานใดนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานหลังไมค์ครับพี่น้องแนะนำมาเบิ่งแม่ที่แรกครับพี่น้องเอาตัวนี้ F1 ลูกสาวพ่อใดครับผม
YZ ยังก็ล็อกกี้
เจ้าล็อกกี้ของโชคเนื้อมีฟาร์มนะครับเนาะ
โชคนิรมิตฟาร์มครับ
ถือว่าเป็น
วัวประมาณ2 ปี
ครับผมเอาแม่เพิ่นเป็นลูกกระทบล่ะพี่น้องนะครับผมหูก็สิออกมากลูกกระทบสูงใหญ่เด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเจ้าล็อกกี้ก็ใหญ่อยู่แล้วเป็นพ่อพันธุ์ที่โครงสร้างใหญ่นะครับใส่กับ นะครับสไตล์กระทบฮินดูบาซินนะครับอันนี้คือพันธุกรรมลูกผสมอยู่คอกเพิ่นไผสนใจแต่ละโตในคลิปที่จะเบิ้งช่วงท้ายคลิปให้มาเบิ้งหน้าคอกเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้เพิ่นว่านะครับบ่ท่านได้ เว้าราคาสิเปิดแต่ว่าอยากจะช่วยพี่น้องเห็นว่าพันธุกรรมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นมีให้พี่น้องเขาได้รับชม
ครับแม่น แบรนด์ BE เด้อแบรนด์ BE
นะครับผมแบรนด์ BE นะครับ BE 01นะครับ
F1
อ๋อ BE 05 F1 ครับพี่น้องขออภัยนะครับตัวที่2นะครับตัวนี้
ครับ
BE
04 F2
0 04 F2 ลูกสาวพอได้ครับ
TK 007 เจมบอล
นะครับลูกสาวเจมบอลที่ K007 ครับพี่น้องแม่นี่บ่แดงแต่แขวครับพี่น้องนะครับผมนะครับบ่แดงแต่แขวครับสีแดงครับพี่น้องนะครับผมสีว่าแดงองตรงกับแมนนะครับแดงเข้มกับแมนนะครับผมจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ประมาณ19 เดือน
19 เดือนครับพี่น้องนะครับผมอีกจัก 3-4 เดือนกับพ่อผสมแล้วล่ะพี่น้องนะครับแต่ถือว่าเป็นลูกผสมนะครับผมสำหรับผู้ สนใจด้วยครับพี่น้องนะครับคุณพ่อเพิ่นว่าโทรมาหาหรือว่าเชิญชวนมาเบิ่งอยู่ขอกอยู่ฟาร์มหรือว่า add ไลน์มาเปิดกล่องเบิ่งกันเลยก็ได้นะครับราคานะครับเพิ่นว่าเบิ่งแน่นเบิ่งหน้าคอกครับผมเพราะว่าเพิ่นกะแม่บอกกุ้มนั่นเพิ่นก็เปิดแบบบอกราคาไปแล้วถ่ายคลิปมาเบิ่งแบบบ่บอกราคาแต่ว่าชวนมาเบิ่งอยู่คอกดีกว่านะครับผมเอาตัวต่อไป BE 0 01
0 F2
01 F2 ครับตัวนี้ F2 ด้วยครับพี่น้อง
ลูก CY 096
ลูกสาว CY 096อายุจักเดือนครับ
ประมาณ17 เดือนครับ
17 เดือนครับพี่น้องนะครับตัวนี้อายุ17 เดือนส่วนสูงของว่าแต่140บวกนะครับผมตัวนี้นะครับเอาตัวต่อไปนะครับผมเบิ้งไปนะครับหลายตัวครับพี่น้องมานี่เบิ้งเร็วจังหน่อยนะครับเอาต่อไปเป็น BE 06นะครับผม
ไอ้โดนเอาเดี๋ยวออกมากัน
BE 06ลูกสาวพ่อ
เดี๋ยวนะครับบูโน่
บรูโน่นะครับผมเป็น พอพันธุ์ อยู่ทางยโสเนาะ
ครับ
ผมจำไม่ผิดนะครับผมเจ้าบรูโน่นะครับเป็นพอพันธุ์อยู่ทางยโสธรนะครับผมจะเคยเห็นตัวจริงอยู่โชว์ในงานประกวดนะครับผมอยู่ทางยโสนะครับจักเดือนแล้วครับอายุตอนนี้
19 เดือน
19 เดือนครับพี่น้องทับไปครับนี่
ย่างครับย่างหัวสาวหมดแล้วอยู่นี่
นะครับผมเป็นงัวสาวทั้งเบิดบ้านได้ทับเด้อพี่น้องตัวนี้ BE 06นะครับต่อไป BE 05 นะครับผม 05 ตัวนี้
05 F2
F2 นะครับ
ลูกลักกี้
ลูกเจ้าล็อกกี้นะครับ เอานะครับ ตัวนี้ก็กี่เดือนนะครับ
ตัวนี้ประมาณ19 เดือนเหมือนกันครับ
19 เดือนครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้สำหรับผู้มักงัวเอฟสายพัฒนาเด้อพี่น้องนะครับผม นะครับอย่าพลาดมาเยี่ยมมาชมคอกนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดใต้เบอร์โทรให้นะครับผมกับแม่เพิ่นกับบางตัวก็เปิดราคาอยู่ฟังพุ่นละพี่น้องนะครับเลือดลอยก็มีนะพี่น้องนะครับผมไผมักเลือดลอยอยู่ฟาร์มนี่ก็มีให้พี่น้องให้รับชมนะครับสำหรับตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อได้ครับ
ลักสตาร์
ล็อกสตาร์625นะครับผม
แม่เป็นฟอร์ตินอส
แม่ฟอร์ตินอตนะครับผมตัวนี้เป็น เลือดลอยครับพี่น้องนะครับนี่เรื่องความใหญ่ของโครงสร้างถ้าเทียบกับลูกผสมยืนใส่กันกับนะครับกินกันอยู่ครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้สำหรับผู้อยากชมเลือดลอยนะครับผมมีอยู่ ซีโตนะครับเนาะนะครับงัวสาวซีโต
สี่ตัวครับสี่ตัว
ตัวนี้เป็นลูกของล็อกสตาร์625นะครับเป็นพอพันธุ์อันดับ ปีที่แล้วนะจะเป็นอันดับ2นะครับผมของแอปบาร์นะครับผมคะแนน นะครับการส่งลูกนะครับคะแนนสะสมนะครับที่แอปบาร์นะครับผมเป็นร่องแคมักซิมัสโลโจนะครับเอาต่อไปนะครับลูก
เอ็กซเรย์ 82
เอ็กซเรย์ 825ตัวนี้เลือดร้อย
เดือนร้อย
กี่เดือนแล้วนะครับอายุเขา
14 เดือนครับ
14 เดือนลูกเอ็กซเรย์825สายรางเป็น
สายรางเป็น JDS Mac Manso
JDS Macmanso นะครับผมเอานี่ครับพี่น้อง เบิ้งนะครับ เชื่องดีล่ำยาวเนาะตัวนี้เนาะเด่นก็คือเส้นหลัง
เส้นหลังตรง
ก็คือเราเห็นสัมผัสแรกที่เรามองเลยก็คือเส้นหลังครับพี่น้องแล้วก็ช่วงไหล่นะครับช่วงอกนะครับผมที่กว้างนะครับเดี๋ยวเบิ้งถ่ายจังน้อยนะครับหางกับสุดเลยนะครับพี่น้องนะครับโคลนหางสุดเลยนะครับ เอาขอขาทรงพลังนะครับเอาจัดขาจังน้อยนะพ่อนะครับ เอาเบิ้งขาครับพี่น้องนะครับ ขอขาองศาขาดีครับพี่น้องเข่าขาทรงพลังตัวนี้ก็เป็นสายพัฒนานะครับอยู่ขอกอยู่ฟาร์มจะเป็นแม่บอกในอนาคตนะครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
นะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสผมมาเยี่ยมรอบหน้าผมจะเฮ็ดคลิปแยกเพราะว่ามี วัว ET เนาะครับเนาะ
ครับ ET
นะครับ ET ลูกเอ็กซเรย์825เด็ดครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมพามาเบิ่งล่อนะครับผมเจ้าลูกแม็กซิมัสเดี๋ยวมาครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวล่อแม็กซิมัสมาครบซะก่อนเอาตัวต่อไปเป็นลูกของ
ลูดอฟ8851
ลูดอฟ851บวกกับ สายล่าง
JDS Mac Manso เหมือนกัน
JDS Mac Manso นะครับตัวนี้ลูดอฟ851นะครับผมออกมาเป็นงัวแดงนะครับถอดสีตอนอายุเจ็ดเดือนครับ
ตอน 3 เดือนกว่าๆจะ 4
3 เดือนกว่าๆถอดสีเป็นงัวเท่าครับพี่น้องพี่น้องมีคำถามว่า นะครับแม่แดงพ่อแดงเป็นยังคือออกเท่า
ปูเป็นสายเท่าครับ
ปูเป็นสายเท่าครับพี่น้องนั่นคือเรื่องของพันธุกรรมนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่พันธุกรรมมันจะทะลุออกมาเป็นงัวเท่าก็ได้ครับพี่น้องฉะนั้นการบีดงัวเขาต้องศึกษาถึงสายปูสายยาว่ามีติดเท่าบอนะครับหลายท่านเบื้องแต่สายบนสายล่างนะครับไม่ไล่สายปูสายยานะครับผมก็จะมีผลในการผสมนะครับหลายท่านก็มีคำถามว่าพ่อแดงแม่แดงคือออกขาวนะครับผมเขาต้องศึกษาในเรื่องของพันธุกรรมให้ลึกเข้าไปอีกเลือดลอยด้วยครับพี่น้องแม่นี่จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ประมาณ13ครับ
13 เดือนนะครับผมตัวนี้เป็นแบรนด์ของฟาร์มเองไหมครับตัวนี้
แมนครับแมน
แบรนด์ของฟาร์มเองนะครับเอาตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นเลือดร้อยเหมือนกัน
เลือดร้อยลูกชาก้าชูลู777
ชาก้าซูลู777นะครับผม
สายล่างจุด
สายรางเป็นจูด4/14ครับพี่น้องนะครับจูด 4/14เอกลักษณ์ของจูดนะครับผมก็คือเรื่องของท้ายนะครับที่สวยนะครับนิยมเอาไปปรับมั่วไผ่ไถ่บ่สวยครับพี่น้องมัดกล้ามเนื้อบ่โดนใจ
จิตลีน่าจุด แม่เพื่อนได้3แกนแม่เพื่อนได้2แกนแชมป์ครับรีเซิร์ฟแกนแชมป์ครับ
โอ้โหครับพี่น้องนะครับแม่ระดับแคนแชมป์ขนาดนี้ส่งลูกสุดยอดครับพี่น้องเอานะครับผมง่วงง่ามคูครับพี่น้องคูนี่ก็เด็ดคือกันนะครับผม พันธุกรรม ถือว่าทรงสู้ลูกนะครับผม นะครับหลายท่านว่าแม่ได้รับแกนแชมป์เอาไปประกวดกันยังคังยังแน่แท้นะครับผมมีข้อดีข้อเสียจังไดตัวนี้คือคำตอบครับพี่น้องนะครับก็คือลูกของเพิ่นเบื้องการทรงลูกนะครับเบื้องถ่ายเบื้องมัดกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ทรงสู้ลูกสู้หลานนะครับพี่น้องนะครับว่าได้นะครับสุดแต่เพิ่นผู้เดียวนะครับผมกี่เดือนแล้วนะครับพี่อายุ
14 เดือนครับ
14 เดือนครับพี่น้องนะครับเอาหัว14 เดือนนะครับเอา3นะครับเลือดร้อยมีทั้งเบิด4โตมานี่โชว์ให้เบิ้งครับพี่น้องเอาต่อไปลูกผสม3ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
4 ตัว CY ครับ
ลูก CY 096 F ไหนครับ
F1 ครับ
F1 เบอร์
เบอร์ดูทั้งคุณ
เดี๋ยวเบิ้งเบอร์ครับพี่น้องนะครับผม
01ครับ
F1 นะครับเบอร์01นะครับพี่น้องเอาตัวนี้ลูก CY 096นะครับเนาะแม่เพิ่นอยู่ด้านพุ่นนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
เอาแม่เพิ่นอยู่ด้านพุ่นนะครับผมแต่ต้นคลิป
ตัวแรกเลย
เอาตัวที่แรกนะครับผมในคลิปนะครับต้นคลิปนี่แหละครับลูกสาวตัวแรกนะครับผม นะครับเอาต่อไปเป็นลูกพ่อได้ครับผม
KF31
KF31 F
F2 ครับ
F2 นะครับผมเบอร์
02ครับ
02นะครับตัวนี้เบอร์02เป็นลูกสาว KF31 อายุ7 เดือนนะครับ
12 เดือนได้มั้ง
03ตัวนี้
เอานะครับผมอันนี้เบอร์
03
003นะครับตัวนี้01นะครับ
พวกนี้ประมาณ12 เดือนหมด
เอานะครับ
ที่เปิดที่4ครับ
ตัวที่4 เนาะ
2 เดือนกว่านะครับ
เอานะครับผม นี่แหละครับพี่น้องนะครับอันนี้คือผลผลิตนะครับที่เห็นนะครับหลายท่านเบื้องต้นคลิปมาลูกเพิ่นตัวใดนะครับเอาต่อไปตัวนี้เป็น F2 คือกันครับพี่น้อง BE
CY
02 CY 096เนาะ
แม่นครับแม่น
เอาครับอายุก็คือ12 เดือนคือ1 ปีนะครับ ส่วนสูงเฉลี่ยก็
ครับ
130โดยประมาณครับพี่น้อง นะครับ
หนาลึกดี
เอานะครับผมนี่คือตัวนี้เป็นลูกของแม่ที่เท่าไหร่ครับ
แม่ที่หาครับ
แม่ที่หาครับพี่น้องในคลิปแล้วยอดไปเบิ้งได้ครับผลงานของแม่ที่หาประกอบกันตัดสินใจว่าเพื่อนให้ลูกนะครับเป็นจังไดการส่งลูกของเพื่อนนะครับผมแต่ละโตอยู่นี่ก็คือ มีทั้งโชว์แล้วก็มีราคาอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่ามาเยี่ยมมาชมเพิ่นจักหน่อยนะเฮ็ดคอกเลี้ยงงัวกับเมื่อยครับพี่น้องมาเยี่ยมมาชม
มากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
กับ มากินข้าวกินน้ำครับเป็นกำลังใจนะครับผมมาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับหลายท่านอยากเลี้ยงงัวก็ได้เบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งแต่ในเฟซเบิ่งแต่ในคลิปนะครับผมบ่ได้มาสัมผัสสถานที่จริงบ่ได้มาย่างเหยียบขี้งัวไม่ได้นั่งย่างดมขี้งัวน้ำกันนะครับผมสิได้คำตอบได้ใจว่าพี่น้องอยากจะเลี้ยงงัวอีหลีบ่ได้มาพูดมาคุยกับคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่ทั้งเบิดจักตัวพ่อในคอกในฟาร์มตอนนี้
48 ครับ
48 ตัวเลี้ยงจักคนพ่อ
สอง
อยู่สองคน
เลี้ยงอยู่สองคนผัวเมียนะพ่อ หลายท่านก็มีคำถามแล้วว่า 48 ตัวเลี้ยงได้สองคนผัวเมีย มันต้องมีระบบบริหารจัดการล่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นนะครับ ต้องมาสัมผัส มาพูดมาคุย มาเห็นสถานที่จริงนะครับ เผลอๆมากินข้าวป่านำเพิ่นอยู่นี่ มาเบิ่งเพิ่นยามมื้อเช้าฮอดแลงเฮ็ดหยังแหน่นะครับ มานั่งพูดคุยกันนะครับ โทรมาเบอร์ใดก็พ่อ
099
099
839
839
8836 ครับ
8836 ครับ อีกเบอร์หนึ่งเลยครับพ่อ
เบอร์หนึ่งนี่เบอร์ไลน์ครับ
เอาเบอร์ไลน์นะพ่อเนาะ
9 ครับ
089
895
895
5027 ครับ
5027 นะครับผม ชื่อฟาร์มชื่อว่าไงก็พ่อ
บ้านสวนยายแดงฟาร์ม
บ้านสวนยายแดงฟาร์มครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมมีโอกาสมาอีกจะเป็นพาร์ทของเลือดร้อยเด้อพี่น้อง ผมจะพาเบิ่งงัวอีทีนะครับผมที่เป็นไข่นอกนะครับผม น้ำเชื้อนอกที่เพิ่นนะครับ เอาไปฝากแล้วก็ให้งัวนมอุ้มให้คลอดออกมา มีตัวเด็ดๆครับพี่น้อง ว่าจะเป็นพันธุกรรมเอ็กซเรย์ 825 พันธุกรรมแม็กซิมัสโลโจ
แม่นครับ
นะครับผม เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม เผลอๆมันก็ต้องมีตัวเปิดอีกแล้วครับพี่น้อง กลุ่มรอบหน้านะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผม จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถืกใจงัวงามแบบนี้ครับ หากให้ผมพามาเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน ในเพจก็ฝากแชร์ในเด้อครับพี่น้อง ไผบ่ได้กดติดตามเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผม ก็ฝากกดติดตามไว้นะ ผมบ่าวว่าที่ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเรื่อยๆแบบนี้แหละพี่น้อง หลากหลายฟาร์ม ไปเป็นปากเป็นเสียง ไปเป็นกระบอกเสียงนะครับผม ไปเป็นสื่อให้พี่น้องเฮา สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณคุณพ่อหลายนะครับผม สวัสดีครับ